เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณฮิโรชิครับ คุณฮิโรชิไลน์เข้ามาในสปริงเรดิโอ ฝากหมาแก่และแมวสาวดูแลสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
กพท.กำลังสรรหาผอ.อยู่ค่ะ
ประธานโทษครับคุณฮิโรชิครับผมไม่ทราบว่าคุณเป็นใคร หมาแก่ก็ดูแลตัวเองก็ยังก็ยังยากเลย
ลำบากเลย
ทุกวันนี้หมาแก่นั่งท่องอยู่คำเดียวอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็น ท่องวันละสามเวลาอยู่ให้เป็น ยังอยู่ยากเลยมาฝากให้ผมไปดูแลปัญหาชีวิตในสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
อืม
คุณฮิโรชิครับอย่ากันนั้นเลยไลน์เข้ามาให้ละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหม
อืม
มันมีปัญหาอะไรอ่ะ มันมีปัญหาอะไรเหรอครับ
เยอะนะ
ทหารอากาศมันเต็มสำนักงานหรือยังไงครับ
โอ้โห
ผมจะไปรู้เหรอ จะให้ผมดูแลอะไร
แต่
เช่นเอ่อเขาไม่ส่งข้าวไม่ส่งน้ำหรืออะไรหรือยังไงผมไม่เข้าใจ
หรือรู้โผล็อกสเปคแล้วที่ใครจะนั่งเป็นผอ.กพท.เหรอคะ
พูดถึงเรื่องนี้
<laughs>
จะยองไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
อ่าดี
ดีเอสไอ
เอส ไอดีกว่า
เอ่อต้องบอกว่าวิบากกรรมมันแรงนะ
ของใครคะ
ย้อนกลับไปสมัยที่คุณธาริศเพ็งดิตนั่งบริหารเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
อืม
มีปัญหาร้องเรียนมีปัญหาฟ้องร้องเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายในหน่วยงาน
สอบเลื่อนขั้นเลื่อนสีใช่
สูงเหลือเกินนะฮะ
ใช่ค่ะหลายรอบหลายรอบก็ข้าราชการก็รวมตัวกันนั่นแหละในการฟ้องร้องเรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ
ก็มีข้าราชการ DSI ที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ไปฟ้องร้องทั้งที่ศาลปกครองและที่ศาลอาญา
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ เขาบอกสิบหกคดีอะ
สิบหกคดีเท่านั้นเหรอ
สิบหกคดีแต่หลายร้อยคนนะ
สิบหกคดีแต่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการแต่งตั้งโยกย้ายจำนวนหลายร้อยคนด้วยกัน
นี่แหละค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไอ้คดีเหล่านั้นมันจะทยอยมันจะทยอยมันจะทยอยตัดสิน
ค่ะ
ทั้งในศาลอาญาทั้งในศาลปกครอง
อืม
จะทยอยตัดสินเนี่ยนะครับคดีที่เริ่มทยอยตัดสินแล้วนั้นนะครับ ถ้าผู้ฟ้องชนะ
อืม
มันจะไปกระทบต่อข้าราชการ ที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันเนี่ย
ได้รับ ใช่ที่เลื่อนขึ้นมาหรือได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาแบบไม่เป็นธรรมอ่ะมันจะป่วนทั้งหมดทั้งองค์กรนะ
อย่างน้อยนะสามร้อยคน
ณขณะนี้เขาบอกจะมีผลถึงสามร้อยตำแหน่ง
จะไปกระทบกับข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งปัจจุบันสามร้อยคน
ค่ะ
จะหาทางออกกันอย่างไร
อืม
ซึ่งไล่เรียงกฎหมายข้าราชการพลเรือนแล้วเนี่ยมันมันถูกสนุกหมด
ค่ะ
อย่างเดียวจริงๆเลย
ที่ใช้ได้
ถ้าจะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ต้องอาศัยกฎหมายต้องอาศัยอำนาจพิเศษ
มา ค่ะมาตราสี่สิบสี่
ดังนั้นจึง ดังนั้นจึงเกิดการทำหนังสือเอ่อ ไปตามสายงานขึ้นไปที่หน่วยเหนือเพื่อที่จะไปถึงคสช.นะครับ
หัวหน้าคสช ค่ะ
ว่าโปรดกรุณาใช้มาตรา สี่สิบสี่ มาผ่าทางตันวิกฤตบุคลากรใน ดีเอส
ดีเอส ไอไม่งั้นจะป่วนถึง
ไอ
สามร้อย ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ คุณชาญเชาวชัยยานุกิจนะคะ สวัสดีค่ะท่านปลัดคะ
สวัสดีครับคุณชันชาวครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมครับ
ครับหนังสือจาก
ค่ะ
DSI ขึ้นมาถึงคุณชันชาวแล้วนะฮะ
เอ่อยังไม่เห็นตัวจริงครับ
อ๋อยังไม่เห็นตัวจริงแต่ว่าทราบเรื่องแล้วนะฮะ
ครับเพราะเพิ่งมาจากวันศุกร์ทราบเรื่องแล้วครับครับ
อ๋อทราบเรื่องเข้าใจว่าเข้าใจว่ามีการบอกกล่าวกันภายในกระทรวงยุติธรรมว่าหน่วยงานไหนเจอทางตันและต้องใช้มาตรา
ค่ะ
สี่สิบสี่ ให้รวบรวมปัญหาของตัวเองที่จำเป็นต้องผ่าด้วยมาตรา สี่สิบสี่ ส่งมาที่ส่วนกลางของกระทรวงภายในวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ถูกต้องนะฮะ
ยังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอ่อมันมีข้อสั่งการจากท่านนายกนะครับ ในการประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเนี่ยนะครับ
ยี่สิบเก้ามีนาปีนี้นะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า มีนาปีนี้แหละครับ
อืม
ว่าให้ทุกส่วนราชการเนี่ยพิจารณาดูว่ากฎหมายใดที่ส่วนราชการนั้นๆรับผิดชอบอยู่ และจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการเพื่อการปฏิรูปประเทศฮะ
ครับ
เป้าหมายคืออันนี้
อ๋อเพื่อการ
ค่ะ
กฎหมาย
ปฏิรูป
กฎหมายใดที่ส่วนราชการรับผิดชอบอยู่และมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินเพื่อการปฏิรูปประเทศและขอให้ใช้ม
อ๋อครับ
สี่สิบสี่
อืม
ครับ
ก็ฮะก็ให้ส่งอันเนี้ยไปที่ฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคสช.
ค่ะ
ครับ
ผมก็ส่งต่อไปในหน่วยต่างๆในกระทรวงนะครับผมว่า
ครับ
ค่ะ
ทุกกระทรวงก็ได้รับหนังสือฉบับนี้
ครับ
ตัวผมเองผมผมก็ส่งไปทุกกรมแล้วก็บอกว่าให้ส่งมาภายในวันศุกร์ที่ผ่านมาในวันที่แปดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาก็ไปตีความว่าขอเถอะขอให้ใช้ม สี่สิบสี่เนี่ยแก้ไขปัญหาเรื่องการบริหารงานบุคคลของเขา
ครับ
อ๋อ
อืม
นะครับซึ่งผมเช็คดูเบื้องต้นเนี่ยมันมันก็ไม่ตรงที่ผมส่งออกไป
ค่ะ
ครับ
เพราะตรงนี้เขาเขียนชัดนะครับว่าในการประชุมครม.ก็บอกว่ากฎหมายที่ตัวเองดูอยู่แล้วมันจะเป็นต้องปฏิรูปประเทศ
อืม
ครับ
นะฮะทีนี้มันก็เอาละเมื่อส่งมาแล้วผมก็จะดูนะครับว่าไอ้ที่ DSI เขาส่งมาเนี่ยมันอยู่ในกรอบของมติครม.อันนี้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับแต่แต่
เพราะว่าในเพราะว่าในหนังสือของ DSI เนี่ยเขาอ้างคำสั่งคสช.เกี่ยวกับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมา
อืม
ครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเนื้อหามันส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปรับโครงสร้างพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ๋อมันเป็นเรื่องโครงสร้างมันเป็นเรื่องโครงสร้างอืม
ครับ ซึ่งมันอยู่ใน ประเด็นของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
แต่ DSI ไม่ใช่
แต่ปัญหาของ DSI ที่เท่าที่เขียนมาเนี่ยและที่คุยกันมาเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องปัญหาภายในของตัวเอง
เป็นปัญหาตัวเองล้วนๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมันใช่ละมันเป็นผลกระทบจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
ครับ
สองครั้งนะครับเพราะว่าเขาไปเลื่อนกันโดยไม่ชอบ
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับคำว่าเลื่อนกันโดยไม่ชอบเนี่ยมันไม่ชอบไม่ใช่หมายความว่าใครคนใดคนหนึ่งทุจริตนะครับแต่มัน
ค่ะ
มันพลาดไปโดยระบบมันไม่ถูกต้องตามกฎกพ
อืม
นะครับมันก็เลยจากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษอะไรเนี่ยแล้วมันทำกันทีเป็นเยอะๆมันก็เลยกระทบคนอย่างที่เขาเขียนมาว่าสามร้อยคน
ครับ สามร้อยคน
ค่ะ
มันจะกระทบเป็นลูกระนาดนะเป็นโดมิโนนะ
กระทบทั้งหมด
ครับ ครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ย
กระทบคนนึงก็กระทบต่อเนื่องอืม
ครับขณะนี้เราก็หาทางแก้ไขอยู่
ครับ
นะครับ
อืม
ประสานงานกันอยู่กับสำนักงานกพแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ ศาลปกครองว่าตีความคำพิพากษาของศาลปกครองยังไงกันดี
ค่ะ
เนี่ยครับคือที่มาที่ไป
ค่ะ แต่ไม่ถึงขั้นในกรณีของปัญหาเรื่องการโยกย้ายภายในนี่ไม่ถึงขั้นต้องใช้ม สี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ
อืมผมขออนุญาต มีความเห็นเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนเพราะว่ามันจะต้องเห็นกันดูกันจริงๆจังกว่านี้หน่อย
ครับ
อ๋อไปดูในรายละเอียดอีกที
ครับ
ครับแต่ผมเห็นว่าผมชัดเจนว่าหนังสือที่ผม
อืม
ส่งไปที่กรมอธิบดีคนต่างๆเนี่ยมันอยู่ในกรอบว่า
ค่ะ
กฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ
อืม
ครับ
ฮะฮะ
อืมฮึ ถ้าเช่นนั้นถ้าเช่นนั้น
ชัดเจนครับ
ถ้าเช่นนั้นเราจะวางเรื่องข้อสั่งการจากท่านนายกไว้ก่อนนะครับ คราวนี้มาโฟกัสที่ปัญหาเฉพาะตัวเฉพาะปัญหาชีวิตของ
ครับ
DSI
ครับ
ผลกระทบจากการฟ้องร้องเรื่องในอดีตคำสั่งแต่งตั้งยกย้ายมันผิดพลาดและต้องรื้อทิ้งแล้วก็กระทบกันเป็นลูกระนาดเนี่ยนะมุมมองของท่านปลัดคิดว่าควรจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้คุยกันมาตั้งแต่สมัย พี่ชัชวาลกับพี่สุวนาเป็นปลัดต่อเนื่องมานะครับ
อื
อืมค่ะ
แล้วมาถึงผมเนี่ย
ม
ก็ได้ความว่าการประสานงานเบื้องต้นเนี่ยว่า ส่วนของคำพิพากษาจะไม่กระทบ ของ ข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ้าวเหรอฮะ
ฮะนะนี่ประสานภายในนะประสานภายในนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันตรงนั้นมันก็เลยไปนะครับ
ครับ
ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งก็ต้องแต่งตั้งให้เขาโดยย้อนหลังกลับไป ให้กระบวนการของเขาซึ่งเป็นผู้ร้องผู้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้รับตามกฎหมาย นี่นี่เราคุยกันเราคุยกันนะครับ
อืม
ว่าน่าจะเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ในกรมสอบสวนคดีพิเศษแนวโน้มน่าจะไปทางที่ผมเรียนเนี่ยนะครับ
อ๋อครับหมายความว่าหมายความว่าใครที่ได้รับแต่งตั้งไม่ถูกต้องก็ต้องกลับสู่ตำแหน่งเดิม
ค่ะ มี
อ่ะไม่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 ใช่อย่างนั้นไม่ต้องถอยหลังกลับสำหรับ
ไม่ต้องถอยหลังก็เดินหน้าไปแต่ใครยังไม่ได้รับความเป็นธรรมในครั้งนั้นเราจะคืนความเป็นธรรมให้
ไม่ต้องถอยหลังเดินหน้าไป ใช่
มีจำนวนเยอะไหมคะ
ไม่เยอะเลย
ประมาณเท่าไหร่คะที่จะต้องคืนความเป็นธรรมย้อนหลังให้
ยังยังยังไม่ยังไม่ได้เช็คกันเนี่ยคราวนี้ที่เขาทำหนังสือมาก็เป็นโอกาสดีผมขอดูรายละเอียดเลย
ค่ะ
ครับครับเอ๊ะทีนี้ผมสงสัยนิดนึงคุณชันเชาครับก็คือ
ครับ
เราจะคืนความเป็นธรรมให้กับคนที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในอดีตเนี่ยนะฮะ ทีนี้คำถามก็คือว่า
ครับผม
แล้ว
มันมีตำแหน่งรองรับเขาเหรอครับถ้าไม่เอาคนที่ได้รับการแต่งตั้งโดยไม่ถูกต้องออกเนี่ยมันจะมีที่ว่างสำหรับการคืนความเป็นธรรมให้กับคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหรอฮะ
เราต้องดูครับว่าจำนวนมันเท่าไหร่และเป็นใครที่ไปฟ้องคดีเพราะเขาคือผู้เสียหาย
ครับ
ตามคำพิพากษา
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
พอมันดูตรงนี้กันแล้วแล้วดูตำแหน่งที่ว่าง มันมันจะไปได้แค่ไหน เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยกรมเนี้ยก็ได้รับตำแหน่งมาใหม่สามร้อยอัตรา
ครับ
เมื่อประมาณสักสองสองปีหรือปีกว่าที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเราเช็คกันดูอีกทีในรายละเอียดเลยว่า
ครับ ครับ
ใครไปฟ้องคดี นะครับแล้วก็ต้องได้รับประโยชน์ตามคำพิพากษา
ครับ
ครับแล้วตัวคนที่ฟ้องคดีขณะนี้ไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เช็คดูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
แต่คนที่ฟ้องมีเป็นหลักร้อยเลยนะคะเท่าที่ทราบมาก่อนหน้านี้ค่ะแล้วหลายล็อตด้วย
ไปดูอีกทีหนึ่งก็คือ
มีเป็นหลักร้อยคนเลยค่ะ
ครับมัน ก็ก็ดูได้ครับดูได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คกันรายบุคคลเพราะหลายหลายคนแกก็เดินหน้าไปแล้วด้วยเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงได้ตำแหน่งไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
อืม
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องขอตำแหน่งเฉพาะตัว ซี เก้า ซี สิบ ซี แปด ซี เก้า ซี สิบ เพื่อรองรับผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในอดีต
มันมัน ฮะ มันแค่จะ ถ้าพูดกันตีแบบสมัยก่อนนะครับมันก็แค่ขึ้นแปดเท่านั้นแหละครับเท่าที่ผม
หกเจ็ดแปด
จำได้มันไม่ได้สูงมาก
อ๋อครับหกเจ็ดแปดประมาณนั้นนะฮะ
หกเจ็ดแปดใช่ไหมคะ
ครับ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 
โอเคเอาละครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับคุณชันชาวครับ
ครับยินดีครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านปลัด
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
คะ ค่ะปลัดชันเชาชัยยานุกิจนะคะปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
อ๋อ ชัดเจนละเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม โอ้
เรื่องของเรื่องต้องย้อนกลับไปในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้ามีนาคม
เก้ามีนาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
มีข้อสั่งการจากท่านนายกประยุทธ์ว่าแต่ละหน่วยงานไปสำรวจดูซิ กฎหมายใดในความรับผิดชอบที่มีความเร่งด่วนและจำเป็นต่อการปฏิรูปประเทศให้และเห็นควรที่ต้องใช้มาตรา
กฎหมาย
สี่สิบสี่ในการประกาศบังคับใช้เนี่ยผลักดันเนี่ยให้รวบรวมเสนอขึ้นมา
สี่สิบสี่ให้เสนอขึ้นมา ใช่จะได้ดำเนินการนะคะนี่คือกฎหมายเพื่อสู่ปฏิรูปประเทศแต่
และ จากข้อสั่งการดังนี้นั้นนะครับปลัดกระทรวงคือคุณชันเชาก็ทำบันทึกแจ้งทุกกรมในสังกัด
ทำหนังสือ ใช่ค่ะของกระทรวงยุติธรรม
ว่ามีเรื่องอะไรที่เข้าข่ายดังว่านั้นให้รีบเสนอ
ใช่ค่ะ
กลับเข้ามาที่ส่วนกลางของสำนักงานปลัดภายในวันศุกร์ที่แปด
ภายในวันศุกร์ที่แปดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่า DSI เสนอเรื่อง
DSI
เสนอเรื่องที่เป็นปัญหาชีวิตเฉพาะตัว
ปัญหาภายในเขาที่มีปัญหาปั่นป่วนกันมานาน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศ
กฎหมาย ไม่เกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วย
เป็นปัญหาของตัวเอง
ใช่ค่ะมีการแต่งตั้งสอบเลื่อนขั้นโยกย้ายระดับหก เจ็ด แปดที่ผ่านมาไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น
อืมเอาว่ากันไปประมาณนี้
ค่ะ
เราจะเบรกตรงนี้ไว้ก่อนแต่ช่วงหน้า ห้ามพลาดนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงหนึ่งนะคะ
ยิ่งมี